สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMotive ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับยนตรกรรมใหม่ล่าสุด เทคโนโลยีล้ำสมัยและประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ วันนี้เรามีรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่น่าสนใจมากๆ มานำเสนอนั่นก็คือ Neta ห้าถึงสอง ปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่จากค่าย Neta ที่กำลังเป็นกระแสในประเทศไทยตอนนี้ Neta ห้าถึงสอง เป็นการพัฒนาต่อยอดจากกลุ่มก่อนหน้า ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูงในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า โดยรุ่นใหม่นี้มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น เทคโนโลยีภายในที่ล้ำกว่าเดิม และแน่นอนว่าราคาที่เข้าถึงได้สำหรับผู้ใช้งานชาวไทยที่กำลังมองหาทางเลือกใหม่ในการเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Neta ห้าถึงสอง ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ปราดเปรียว โฉบเฉี่ยวและดูทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่เรียวยาวให้ความรู้สึกพรีเมียม ผสานกับเส้นสายรอบตัวรถที่ออกแบบมาอย่างลงตัว ตัวรถเน้นความลื่นไหลของอากาศช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และลดแรงต้านลม ด้านท้ายรถก็ไม่แพ้กันครับมาพร้อมไฟท้ายแบบ แอล อี ดี strip ที่ยาวต่อเนื่องจากฝั่งซ้ายไปขวา ดูแล้วทันสมัยและโดดเด่นเมื่อขับขี่ในเวลากลางคืน ฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าและกันชนหลังที่ออกแบบให้เข้ากับรูปทรงของรถได้อย่างลงตัว ทำให้ Neta ห้าถึงสอง มีความเป็น SUV ที่ทันสมัยแต่ยังคงความเรียบหรู ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่และแน่นอนว่าสีที่ใช้ในรุ่นนี้มีให้เลือกหลายเฉด เช่นขาวมุกดำเมทัลลิกและฟ้าน้ำทะเลซึ่งเหมาะกับผู้ใช้งานหลากหลายสไตล์ มาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารครับ Neta ห้าถึงสอง สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้มีความเรียบง่ายแต่ล้ำสมัย แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลขนาดใหญ่พร้อมจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบสั่งการด้วยเสียงที่ใช้งานง่ายมาก และรองรับภาษาไทยด้วย พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังที่สามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้อย่างสะดวกเบาะนั่งด้านหน้าปรับไฟฟ้าและมีระบบทำความเย็น ช่องเก็บของถูกออกแบบให้ใช้งานได้อย่างคุ้มค่า ทั้งคอนโซลกลางและช่องเก็บของด้านประตู ส่วนเบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อ หกสิบ ให้พื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้น เหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางไกล อีกหนึ่งจุดเด่นของ Neta ห้าถึงสอง ปี สองพันยี่สิบหก คือสมรรถนะครับตัวรถใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด เก้าสิบห้า กิโลวัตต์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนความจุ สี่สิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถวิ่งได้ไกลถึงประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และยังรองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี ที่สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายใน สามสิบ นาที ซึ่งเหมาะมากสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือแม้แต่เดินทางไกล เรื่องความปลอดภัย Neta ห้าถึงสอง ก็ไม่เป็นรองใครมาพร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดบอดและกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศานอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ที่ช่วยให้การเดินทางระยะไกลสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือระบบช่วงล่างและการควบคุม Neta ห้าถึงสอง ให้ความนุ่มนวลและเงียบสงบเมื่อวิ่งบนถนนในเมือง แต่ยังคงความมั่นใจเมื่อต้องเข้าโค้งหรือวิ่งบนถนนความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบแม็กเฟอร์สัน และด้านหลังแบบ torsion beam ถูกปรับจูนมาอย่างดีเพื่อให้เหมาะกับถนนในประเทศไทย มาถึงคำถามที่หลายคนรอคอยราคาของ Neta ห้าถึงสอง ปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าระดับนี้ แถมยังมีการรับประกันแบตเตอรี่นานถึง แปด ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร และการรับประกันตัวรถทั่วไป ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร สรุปแล้ว Neta ห้าถึงสอง ปี สองพันยี่สิบหก เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้า SUV ขนาดกลางที่มีดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีจัดเต็มความปลอดภัยครบครันและราคาที่จับต้องได้เหมาะทั้งสำหรับคนเมืองครอบครัวและผู้ที่ต้องการเปลี่ยนมาขับรถพลังงานสะอาดในยุคใหม่ สำหรับใครที่สนใจสามารถทดลองขับได้แล้วที่โชว์รูม Neta ทั่วประเทศและถ้าคุณไม่อยากพลาดรถใหม่เทคโนโลยีล้ำๆหรือการรีวิวรถไฟฟ้าที่น่าสนใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง MotorMotive ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ